ขอเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของบอล ภราดร ศรีชาพันธ์ อดีตนักเทนนิสระดับโลกขวัญใจชาวไทย ที่ล่าสุดน้องป๊อปภรรยาคนสวยของหนุ่มบอลได้สูญเสียลูกในครรภ์ไปเป็นครั้งที่สอง โดยล่าสุดในอินสตาแกรมของสาวป๊อปนะคะ ได้เผยภาพพร้อมข้อความว่า เมื่อวานปวดท้องกระทันหันปวดจนขยับตัวไม่ได้ต้องไปโรงพยาบาลทันที ผลคือท้องนอกมดลูกแล้วท่อนำไข่แตก เลือดออกในช่องท้องต้องรีบผ่าตัดเอาเลือดออกด่วนที่สุดไม่งั้นเลือดท่วมจะช็อกถึงแก่ชีวิตได้ ปีกมดลูกข้างขวาก็ต้องตัดทิ้งเลยอะไรจะขนาดนั้นเนี่ย แต่มันเจ็บมากเจ็บสุดๆหมอกดท้องเช็คตำแหน่งทีสะดุ้งตามมือหมอเลย น้ำตาจะไหลลินเห็นแม่ร้องเจ็บตอนหมอจับท้องเลยหน้าเสียคงตกใจ นางร้องไห้ใหญ่เลยน่าจะสงสารแม่ด้วย แต่พอหายร้องเลยลองบอกลินเราไม่มีน้องอีกแล้วนะลินคิดแป๊บนึงเลยบอกว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวเราหาน้องใหม่นางอยากมีน้องมาก นางอยากเป็นพี่นางบอกทุกวันนางจะเป็นตัวอย่างให้น้องพาน้องเก็บของเล่นเล่นน้ำกับน้อง จุบท้องทุกวันแอบสงสารลินเหมือนกันสักพักก็วิ่งไปเซ้าซี้พี่บอลบอกว่าป๊าป๊าใส่น้องให้ใหม่ทีเร็วๆตอนนี้เลยเสกเสกอ๋อแม่ไม่อยากมีละจ้าแม่เข็ดแท้งไปสองท้องแล้วท้องนี้หนักสุดทรมานสุดเจ็บท้องที่สุดกว่าจะผ่าตัดเสร็จลงมาห้องพักก็เกือบตีห้ามึนยาสลบหายใจได้แค่ครึ่งปอดเท่านั้น